สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานบ้านกกข่ากะอยู่สถานีรถไฟสามเสนเนาะครับเนาะ เงียบบ่เงียบเบิ่งเอาพี่น้อง ข้างหลังผมพี่น้อง เงียบบ่พี่น้อง ถนนหนทางของเฮา เดี๋ยวผมสิรื้อฟื้นความหลังเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ครั้งสมัยผมขับสามล้ออยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องไปลองขี่สามล้อเบิ่งว่า ผมสิยังขับได้อยู่คือเก่าบ่เนาะครับเนาะ ผมก็เคยขับอยู่มาอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 ปีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ นี่นะครับเด้อ โฉมหน้าของรถตุ๊กๆ ไทยเฮา แต่ก่อนผมก็ขับแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งว่าผมยังสิขับได้อยู่คือเก่าบ่เนาะครับเนาะ มันกะขับยากอยู่เด้ครับ สำหรับคนที่บ่เคยขับเนาะครับเนาะ มันก็ขับคือรถใหญ่รถยนต์เฮานี่แหละครับ แต่ว่ามันต่างกันแค่ว่าคันเร่งสามล้อนะครับเนาะ นี่เนาะ คันเร่งสิอยู่มือเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคันเร่งคือมอไซค์นะครับเด้อ คันเร่งสิอยู่มือ ส่วนฝั่งนี้เป็นเบรกเด้อพี่น้อง เบรก นี่ก็เกียร์พี่น้อง เกียร์คือรถยนต์เฮานี่แหละครับ เกียร์คือรถยนต์เฮาเลย อ้าว ส่วนฝั่งนี้นะครับเนาะ ฝั่งนี้เป็นคลัตช์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคลัตช์ เวลาเฮาสิเข้าเกียร์เข้าหยัง เฮาก็ต้องเหยียบคลัตช์เนาะพี่น้องเนาะ คันมอไซค์นี่คลัตช์สิอยู่มือเนาะพี่น้อง แต่ว่าฝั่งนี้มันบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีหยังเลย นี่ก็กุญแจสตาร์ทเนาะพี่น้อง ภายใน ฝรั่งมักครับพี่น้อง ฝรั่งมัก เดี๋ยวผมจะพาขี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ คลัตช์เนาะพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเบรกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คันเร่งเนาะพี่น้อง เกียร์ โอ้ย คุกคักแน่เด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ถนัด บ่มีคนถ่ายให้พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลองกันเลยครับ อันดับแรกเหยียบคลัตช์ไว้ก่อนพี่น้อง สตาร์ทก่อนเด้อ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวเด้อพี่น้อง ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแตรเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปบีบเดี๋ยวคนสิด่าเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ย คอรถคือแข็งแท้ เด้อ บัดนี้เฮาสิมาเข้าเกียร์เด้อพี่น้อง เกียร์อยู่ระหว่างขาเฮานี่นะครับ เข้าคือรถยนต์ รถเกียร์กระปุกนะครับเนาะ คือกันไปเลยเนาะครับเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว <laughs> เลี้ยววนอยู่นี่แหละครับ คือกันครับ ถอยหลังครับ เกียร์ถอยหลังก็คือรถใหญ่เฮานี่แหละครับ เด้อพี่น้องเด้อ ผมเข้าเกียร์ถอยหลังเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งกระจกหลังก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิตำรถเพิ่นพี่น้อง <laughs> เป็นไงพี่น้อง อยากลองขี่ลองหัดบ่ อยากลองขี่ลองหัดก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิพาขี่เด้อพี่น้อง อีกจักรอบหนึ่งเนาะ มือเดียวเด้อพี่น้อง ขี่มือเดียว ขี่มือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ก็ละครับ เข้าเกียร์ถอยหลังก็คือรถใหญ่ล่ะครับ คือกันเลยครับ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแก๊สเพิ่นสิเบิด เอา นี่พ่อลุงแท็กซี่เพิ่นก็อยากลองหัดขับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เคยขับ เพิ่นขับแต่แท็กซี่เนาะพี่น้อง เพิ่นอยากลองหัดขับ เพิ่นเห็นผมขับว่าหั่น ก็เลยขออนุญาตเจ้าของรถเพิ่น เอามาเบิ่งกันครับว่าเพิ่นสิขับได้บ่เนาะครับเนาะ ไปเลยครับ เข้าเกียร์คือรถใหญ่นี่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ไปแล้วครับ ดับครับพี่น้อง <laughs> ดับพี่น้อง ดับ โอ้ย ไปไปไป วนมาหม่องก่อน มันสิเปลืองแก๊สเพิ่น ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ดับครับพี่น้อง <laughs> งานดับ ก็คันคนมีพื้นฐานการขับรถอยู่แล้วก็ง่ายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันคนบ่เคยขับเกียร์กระปุกก็อยากยากแน่อยู่พี่น้อง ยากหม่องใดที่ยากหม่องที่ว่าการ อ้าว ดับอีกแล้ว ยากหม่องที่ว่าการเข้าเกียร์กับการปล่อยคลัตช์เด้อพี่น้องเด้อ คันคนเคยขับแต่เกียร์ออโต้นี่ มันสิยากแน่จักหน่อยหนึ่ง จอดนั่นละ จอดนั่นละ คันคนขี่มอไซค์คือกันกับเฮาขี่มอไซค์ที่มีคลัตช์นะครับพี่น้อง กับขี่มอไซค์ที่มีคลัตช์กับบ่มีคลัตช์มันก็สิยากแน่จักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ